สวัสดีค่ะ สวัสดีคอซีรีส์ทั้งหลายนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชอบเล่า วันนี้แอดมารีวิวนะคะ1ซีรีส์ที่เพิ่งลาจอกันไปกับซีรีส์เรื่อง She Would Never Know หรือรุ่นพี่อย่าทาลิปสติก ดูจบแล้วเป็นยังไงมาค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะคะ แอดจะขอแนะนำตัวละครหลัก2ตัวนะ ก็คือตัวพระเอกกับนางเอก โดยพระเอกนะในเรื่องเนี่ยได้หนุ่มโลอุนนะคะ จากวง SF9 หรือ SF9 นะคะ มารับในบทบาทของแชฮยอนซึง ส่วนนางเอกนะได้ดาราสาววอนจินอา มารับในบทบาทของยุนซงอา ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอมาเล่าเรื่องย่อกันก่อนนะ She Would Never Know ก็จะเล่าเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในบริษัทเครื่องสำอางของแชฮยอนซึงนะคะ ที่แอบชอบรุ่นพี่ยุนซงอา รุ่นพี่ในแผนกเดียวกันแชฮยอนซึงเจอซงอาครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยขณะที่ซงอาเนี่ยไปรับสมัครงาน และแชฮยอนซึงเนี่ยเกิดความประทับใจหลงก็คือเจอกันครั้งแรกก็หลงรักยุนซงอาเลยนะคะ ถึงขนาดตามกลับมาทำงานที่บริษัทด้วย ช่วงแรกเนี่ยเขาก็พยายามตามจีบตามตื้อซงอานะ แต่ก็ดูซงอาจะไม่ได้สนใจในตัวเขาเลย แต่แล้ววันหนึ่งฮยอนซึงก็ได้รู้นะ ว่าซงอาเนี่ยกำลังแอบคบกับ BM ที่เป็นหัวหน้าแผนกของพวกเขาอยู่ เขาก็เลยพยายามรักษาระยะห่างนะ แล้วก็เริ่มถอดใจที่จะจีบซงอาแล้วนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ย พระเอกของเราก็ดันไปรู้ความลับของ BM ว่า BM เนี่ยกำลังคบซ้อนและกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนฮยอนซึงรู้สึกโกรธแค้นนะคะ แทนซงอามากเลยนะ เขาพยายามปกป้องเธอและด้วยความใกล้ชิดนี้นะคะทำให้เกิดความรักขึ้นระหว่างสองคนนี้นะคะ
가요, 선배.
그 이유 내게 너인 거야. 나는 그래 모든
เพิ่งลาจอกันไปเลยนะคะ กับซีรีส์ที่ทำเอาแอดฟินจิกหมอนมากที่สุดในตอนนี้ ไม่อยากให้จบเลยจริงๆนะคะ เรื่องนี้อยากจะบอกว่าความฟินระดับ 10 ดาวเลยนะ แม้เนื้อเรื่องจะดูธรรมดาเรื่อยๆ ไม่ได้มีความพีคให้ตื่นเต้นอะไรก็เถอะ แต่แอดชอบนะ แม้จะแอบมีลำไยในตัวนางเอกไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ แค่อารมณ์ขัดใจเล็กๆนะคะ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเคมีคู่นี้เขาดีจริงๆ ส่วนตัวละครอื่นก็น่ารักดีนะ ดูได้เพลินๆและสิ่งเดียวที่สามารถดึงให้แอดเนี่ยอยู่ติดกับเนื้อเรื่องได้ก็คือพระเอกของเรื่องนี่แหละค่ะ ดูแล้วหลงรักเต้าเด็กคลั่งรักโลอุนมาก หลงไม่ไหวจริงๆ ทั้งสายตาท่าทางทำเอาแอดเนี่ยใจสั่นได้ไม่น้อยเลย ถ้าจะให้เป็นคะแนนสำหรับเนื้อเรื่องนะ แอดไม่ขอให้คะแนนละกัน แต่ว่าเรื่องพูดเนี่ยแอดให้คะแนน 10 เต็ม 10 ไม่หักคะแนนเลยค่ะ และด้วยความชอบนี้นะ แอดก็อยากป้ายยาให้ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้กันด้วย 5 เหตุผลที่คุณสมควรจะดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นฝีมือการแสดงที่มีเสน่ห์มากนะจนทำเอาคนดูอย่างแอดเนี่ยตกแล้วตกอีกนะคะของโรอุนนะต้องยอมรับเลยว่าสิ่งแรกที่ดึงให้แอดดูซีรีส์เรื่องนี้นะก็คือหนุ่มโรอุนนั่นเองนะคะแล้วก็ยิ่งแปลกใจขึ้นไปอีกนะเมื่อเห็นการแสดงของเขาที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้แอดเคยดูซีรีส์ของโรอุน2เรื่องนะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่อง Where Star Land ของปี 2018 นะในบทบาทของเพื่อนสนิทนางเอกแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเรื่อง Extraordinary You ซึ่งเขารับบทเป็นฮารุนะเป็นตัวพระเอกของเรื่อง เรื่องนี้นะคะโรอุนได้รับบทบาท หลากหลายนะมี character ที่หลากหลายทั้ง part อดีตปัจจุบันนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ชูให้เขาโดดเด่นมากนักแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าแค่ใบหน้าหล่อๆของเขาเนี่ยก็ทำเอาแอดตกแล้วตกอีกนะในบทของฮารุมากเลยนะแล้วจากบทของฮารุข้ามฝั่งมาบทของแชยอนซึงต้องบอกเลยนะว่า โรอุนเนี่ยมีเสน่ห์มากนะคะแล้วก็แสดงดีมากๆเลยนะเรียกว่าข้ามไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ยิ่งสายตาสีหน้าท่าทางนี่โอ้โห พ่อหนุ่มข้างรักคนนี้ ดีมากเหลือเกินนะโรอุนแสดงดีมากมีเสน่ห์มาก ดูแล้วอยากมีหนุ่มรุ่นน้องแบบนี้นะคะไว้ที่บ้านสักคนหนึ่งคือดูแล้วหลงไม่ไหวนะขอปรบมือรัวๆให้หนุ่มโรอุนเลยนะคะนี่แอดไล่ยาวมาขนาดเนี้ยก็ต้องดูกันแล้วแม้
아,
너 내일 기억 안
잘 먹는다. 이쁘다. 이뻐.
ข้อ 2 ซีรีส์ที่ทำเอาคนดูจิกหมอนมากที่สุดในตอนนี้นะคะ อันเนี้ยแอดพูดจริงๆนะซีรีส์ช่วงเนี้ยขาดแคลนซีรีส์แนวรักโรแมนติกชวนฟินแบบนี้มากเลยนะคะแอดไม่ดูซีรีส์รักแล้วกรี๊ดลั่นบ้านฟินจิกหมอนขนาดเนี้ยแบบ มาสักพักแล้วนะคะมันดีมากเลยทุกคนชุ่มชื่นหัวใจสุดๆ feel good สุดๆเลยชอบความคลั่งรักเอะอะกอดเอะอะหอมนะแล้วความขี้อ้อนของตัวเด็กรุ่นน้องคนนี้มากเลยนะเอาเป็นว่าดีไปดูเถอะ ข้อที่ 3 love line ที่ไม่ได้เน้นแต่พระนางแต่มันมีอะไรมากกว่าที่คิด แอดชอบตัวบทนะคะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ไม่ได้ยืดเยื้อจนน่าเบื่อค่อยๆรักค่อยๆชอบค่อยๆเปิดใจจนเห็นพัฒนาการและความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นของตัวละครนะ character และความคิดของพระนางมีเหตุมีผลชัดเจนในแบบของตัวเองไม่ได้มีความลำใยจนทำให้คนดูเข้าไม่ถึงนอกจาก love line ของพระนางในเรื่องแล้วเนี่ยตัวบทยังสอดแทรก love line ของตัวละครอื่นๆเข้าไปด้วยนะเป็นตัวละครอีก3คู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ของน้องสาวผอ.กับแฟนเก่านางเอกที่เป็นความรักข้างเดียวเพราะทดแทนบุญคุณคู่นี้ดูก็คงคนดูน่าจะเดาออกตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะว่าคู่นี้จบไม่สวยแน่เพราะผู้หญิงก็รักแบบต้องการครอบครองต้องการชักจูงนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ชายที่อยู่ด้วยเนี่ยอึดอัดยิ่งผู้ชายไม่ได้รักมี เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันเลยยิ่งง่ายมากต่อการแตกหักเลยนะ ต้องยอมรับเลยว่าตัวละครอีแจชินนะแฟนเก่านางเอกเนี่ยชีวิตของเขาเหมือนไม่มีทางเลือกตั้งแต่ต้นและใช้ชีวิตตามใบสั่งของคนในตระกูลใหญ่ที่มีแค่คำว่าบุญคุณอยู่เต็มหัวไปหมดนะคะเลยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้มีความสุขในชีวิตเอาเสียเลยนะทั้งภูมิหลังครอบครัวที่ก็ไม่ได้ดีพร้อมอะไรทั้งแรงกดดันจากสังคมรอบข้างเรื่องนี้แอดคิดว่าตัวละครเนี้ยน่าสงสารมากที่สุดนะ เพราะเหมือนจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าชีวิตของเขาต้องการอะไรหรือว่าจะไปต่อทางไหนดีนะคะ คู่ต่อมาเนี่ยเป็นคู่ของพี่สาวคนโตกับผอ.นะแอดว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ทำเอาคนดูเนี่ยผ่อนคลายมากที่สุดในเรื่อง ความรักแรกพบเจอกันปิ๊งปังแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอนาน ดูเข้าอกเข้าใจกันดูได้เพลินๆน่ารักดีน่ารักมากเลยนะคู่นี้เป็นตัวละครที่แบบว่า ดูแล้วไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอะ ส่วนคู่ที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็ดูสาหัสสากรรจ์เอาสมควรนะคะก็คือ คู่พี่สาวคนกลางของพระเอกกับสามีที่เป็นหมอที่มีชีวิตคู่ที่ดูจะสมบูรณ์แบบนะทั้งทางด้านฐานะทางสังคมการเงินชื่อเสียงแล้วเขาก็มีลูกสาวที่น่ารักมากๆนะ แต่คู่นี้เนี่ยกลับต้องเผชิญปัญหาที่ว่าฝ่ายชายอ่ะดูจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องความรักมากนักตั้งแต่เริ่มแรกนะแต่ว่าฝ่ายหญิงอ่ะดันเข้าใจผิดว่าบุคลิกลักษณะส่วนตัวที่อาจจะเข้าถึงยากสักหน่อยเนี่ยแต่ลึกๆแล้วอ่ะอาจจะมีความรักซ่อนอยู่ก็ได้จากการใส่ใจในเรื่องเพียงเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขามาจับได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยปกปิดเอาไว้ว่าเขาเนี่ยชอบผู้ชายด้วยกันนะก็คือไม่ได้ชอบผู้หญิงอ่ะก็คือชอบเพื่อนของตัวเองแต่ก็ไม่ได้ยอมรับนะว่าตัวเองอ่ะชอบผู้ชายนะคะ เรื่องนี้แน่นอนว่าสงสารฝ่ายหญิงมากนะเพราะว่าทั้งเจ็บปวดคือเจ็บปวดสุดๆนะคะเข้าใจอารมณ์จริงๆนะ นอกจากซีรีส์จะพูดถึงเรื่อง love line ของตัวละครแล้วนะคะตัวซีรีส์ก็ยังพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องด้วยกันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะเรียกว่าเรื่องนี้ครบวงจรจริงๆนะคะดูแล้ว feel good แล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วมันอบอุ่นอะข้อที่ 4 หยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับ LGBTQ มาเล่าในเรื่องได้อย่างละเมียด อย่างที่หลายคนรู้นะคะว่ากลุ่ม LGBTQ เนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับมากนักในสังคมเกาหลี แต่ช่วงนี้ดูจากซีรีส์หลายๆเรื่องที่หยิบยกประเด็นนี้มาเล่าก็เข้าใจได้ว่าสังคมของเขาค่อนข้างที่จะเปิดมากขึ้นนะคะแอชชอบที่ซีรีส์เนี่ยหยิบยกเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้มาเล่าได้แบบปกติธรรมดา เพราะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ ข้อที่ 5 เพลงประกอบดีงามจะต้อง add ไว้ใน playlist เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเพลงประกอบดีงามมากนะคะ แล้วก็เลือกเพลงได้เข้ากับทุกซีนได้ดีทำคนดูอย่างแอดเนี่ยอินติดกับซีรีส์มากยิ่งขึ้นนะ ไม่ว่าจะซีนคลั่งรักซีนปกป้อง หรือว่าฉากเลิฟซีนฟินๆเนี่ยนะคะ มันดูอบอุ่นละมุนไปหมดเลยอะเรียกได้ว่าเขาเลือกเพลงได้เหมาะเจาะทุกซีนจริงๆนะคะ เพลงที่แอดชอบมากที่สุดนะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างมาสัก 4 เพลงแล้วกันนะคะ เพลงแรกนะคะ Lean on Me ของคิมจองวาน
수많은 사람 그 속에 다른 누굴 찾지 않게 해. 나를 더 조급하게 해. 안고 싶게 다른 모든 걸 지우고 하고픈 말 내게 기대도 돼.
เพลงที่ 2 นะคะ I Feel You จาก Sandal ค่ะ
고요히 홀로 있던 방 한 구석에 퍼져 온기처럼 바쁘게 스쳐가는 낯선 속에도 번져 이렇게 가까이 널 느껴.
เพลงที่ 3 Pit a Pat นะคะ ของยุนฮา
설레 우리 만났던 봄이야. 설레 또다시 만난 봄이야. 살짝만 기대도 두근대는데.
เพลงสุดท้ายค่ะ To You ของคิมแทวู
오늘은 너에게 꼭 말해볼게요. 그렇게 너의 맘에 들어가 볼게요. 언제나 네 곁에 힘이 돼줄게. 말론 다 할 순 없지만 사랑해.
เอาเป็นว่าลองไปหาฟังกันดูนะคะ แต่สำหรับแอดนี่ก็คือฟังหลายรอบนะ คือเพราะทุกเพลงจริงๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะชอบเพลงอื่นก็ได้นะ เพราะว่าแอดนี่ยังชอบทุกเพลงเลยนะคะ แต่ว่าที่หยิบยกมาก็คือเป็น4เพลงที่ชอบที่สุดในซีรีส์นะคะ ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากจริงๆนะคะ อยากจะชวนให้มาดูกันเยอะๆนะ She Would Never Know นะคะ มีทั้งหมด 16 ตอน ซับไทยรับชมผ่านทาง iQIYI นะคะ ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย